วัตถุดิบเรามีปลาไหลนะครับ ไส้กำลังดีกำลังงามครับ พริกแห้งเดี๋ยวพริกแห้งเดี๋ยวเราไปทอดนะครับ ทอดให้หอมๆนะครับ หอมขาวหอมแดงพริกขี้หนูทุบ ข่าตะไคร้นะครับนี่ครับ เราไปต้ม ฮ้อนๆนะครับ เหมาะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเราต้มน้ำฮ้อนๆเดือดๆเลยครับเอาข่าตะไคร้ลงไปครับเกลือเล็กน้อยนะครับ เอาปลาไหลลงไปเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับปลาไหลเขาเข้าไปอยู่ในหม้อแล้วครับ ข้นอดหลดแล้วครับพี่น้องนี่ครับ เครื่องข้นๆเลยครับ เราต้มให้มันเปื่อยๆครับ ประมาณสี่สิบนาทีเดี๋ยวเขามาพอกันทำกำครับ ต้องเปื่อยๆเด้อครับพี่น้องครับให้มันแตกเนื้อแตกเลยครับ ปรุงรสได้เลยครับ ครับผมสวัสดีครับยันชาแนลครับ ครับยันชาแนลวันนี้ปาพี่น้องมาจัดเมนูต้มเป็ดครับ ต้มเป็ดปลาไหล นี่ครับพี่น้องครับ ฮ้อนๆเลยครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ อื้อหือ สุดยอดสุดยอด มาครับมาครับ นี่ครับพี่น้องครับ เนื้อหวานๆเลยครับ เอาน้ำปลาห้า ราดลงไปหน่อยครับพี่น้องได้หอมๆครับ อืม หอมข่าหอมตะไคร้ครับ ป้าห่อนครับพี่น้อง พะเยาฝนเหมือนจะตกครับวันนี้ครับ บดบดมืดมืด มาไพเดอร์ครับพี่น้องครับจะเป็นบกินเนาะมาไข่มากมันครับ หวานจ๊อกๆครับหวานจ๊อกๆ ใส่กำลังดีครับ ไม่แก่เกินไป นี่ครับพี่น้องเปยกำลังงามนะครับเปยกำลังงามนะครับร่อนเลย พริกขี้หนู ข่า วันนี้ต้มสี่ตัวครับ สี่ตัวกินคนเดียวเลย ซื้อมาแต่ว่าแล้วครับเรามาขังไว้หนึ่งคืน ครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับ พังไก่พังเบียร์จะเด้อ ป้าตัวมาหวานจอกๆ แกงแค่กับหม้อครับพี่น้องปลาเอ็นแกงแค่ผัดเผ็ด แต่วันนี้จัดต้มเป็ดครับ นี่ครับพี่น้องครับสี่ตัวเรียบร้อยครับมาเด็ดขาดครับ อ๋อถูกใจวันนี้หวานเจ้ยๆหวานจวกๆนี่กินส้มควายครับพี่น้อง จิ้นส้มกับของดีเมืองพะเยาเหมือนกันนะครับจิ้นส้มป่าส้มครับ โอ้เนาะ เอาละครับพี่น้องครับเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้นะครับครับเมนูต้มเป็ดปลาไหลนะครับ มัดเด็ดขาดครับพี่น้องว่าจะจวด มักไข่มักมันเนาะครับพี่น้องครับพี่น้องครับดีว่ากันเด้อครับจะได้เป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์ครับคลิปนี้จบคลิปเป็นแค่นี้กันครับขอบคุณครับ อ่าถูกใจ